สวัสดีครับ ผม Bigscanner นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ตอนนี้เราได้เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ใช้ แท็บเล็ตของ Launch นะครับ ตอนนี้เราพัฒนา ขนาด สิบ นิ้วครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ใช้งานดีเสถียรนะครับ ของเขาก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเรามาใช้กับ เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ผมขออนุญาตวางนะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็น Android เก้า นะครับ ตัวนี้ของเราเป็น Android เก้า นะครับ ตัวนี้ก็คือความแตกต่างนะครับ ผมจะแนะนำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็คือความแตกต่างระหว่าง แท็บเล็ตบ้านเรานะครับ Android สิบสี่ แล้วก็ ในการตรวจสอบวินิจฉัยของแท็บเล็ตตัวนี้คือ Android เก้า เนี่ย นะครับ คือเวลาจับสัญญาณโปรโตคอลหรือว่าการรับส่งข้อมูลอ่ะ มันเป็นข้อมูลเฉพาะและเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างเสถียร เสถียรกว่านะครับ เสถียรกว่า สิบสี่ ก็ใช้ได้บ้านเราปกติมันใช้ได้อยู่แล้วครับ ถ้าเราไม่ได้ลึกซึ้งอะไรมากมายใช้ได้ แต่ว่าบางคน ต้องการที่จะ coding ต่างๆ ลึกกว่านั้น ลึกกว่านั้นก็ก็ต้องใช้ระบบแบบนี้นะครับ แล้วก็ ด้วยเทคโนโลยีบ้านเราตอนนี้ก็หรือต่างประเทศก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากสัญญาณ CAN Low CAN High CAN Bus ตอนนี้ไป CAN เอฟ ดี แล้วตอนนี้ไป โด ไอ พี ก็คือ เอ่อ Diagnostic Over Internet Protocol นะครับ ก็คือหมายความว่า ตอนนี้มันเทคด้วยเทคโนโลยีเนี่ย ของยานยนต์เนี่ยมันไปไกลมากแล้ว ตอนนี้มัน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 เริ่มเริ่มเริ่มพัฒนา ไปเรื่อยๆนะครับ ในการจับสัญญาณรับส่งเนี่ย มันจะค่อนข้างเสถียรกว่า หมายความว่า CAN bus เนี่ยปกติรับส่งเป็นช่วงๆข้อมูลการรับส่งเป็นช่วงมันก็ได้ คือส่งไฟล์อ่ะเหมือนส่งข้อมูลอ่ะจะส่งได้ทีละเหมือนเอารถเก๋งวิ่งอ่ะ วิ่งส่งของอ่ะ มันก็ต้องไปหลายรอบ สมมุติว่าเราขนทราย ขนทรายอ่ากี่อะไรกี่คิวสองคิวเอารถเก๋งไปวิ่งอ่ะอย่างเงี้ยครับ แต่ของเขาก็คือ เดี๋ยวนี้สัญญาณโปรโตคอลเปลี่ยนใหม่นะครับ มันใช้อินเทอร์เน็ตในการบริการทางไกลด้วยนะครับ สามารถรับส่งไฟล์ข้อมูลและและบริการต่างๆเนี่ยคือเหมือนเอารถบรรทุกวิ่งเลยคราวนี้รอบเดียวเหลือๆพอนะครับ อันนี้คือการเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างใช้งานเสถียรเช่นเคยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มต่อไปนะครับ ผมก็จะเป็นแท็บเล็ตอันนี้เกือบทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ก็มีพร้อมของมีพร้อมส่งครับ ตอนนี้ก็เช่นเคยรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปี ตอนนี้ก็มีเมนูภาษาไทยเช่นเคยนะครับ เข้า Google ได้เหมือนเดิม เข้า Search เข้าเช็คนะครับ อ่า ตอนนี้ระบบเขาเขาเขาตั้งไว้นะครับ อืม อันนี้ระบบเขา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 ตั้งไว้เขาเองในการตั้ง Google หน้าแรกนะครับ ใช้งานง่ายครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆช่างครับ ตอนนี้ผมก็ยังใช้หัว Matco อยู่นะครับ ค่อนข้างเสถียรนะครับ ลึกๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นคือไมโครชิปที่ผมใส่เข้าไปหรือว่าสัญญาณนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ผม Bigscanner ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ